ที่จริงตอนนี้มีน้ำท่วมหลายที่ นะเราสังเกตดูนะ แต่ว่า ไม่ค่อยจะเป็นข่าวเท่าไหร่ นะ ทั้งที่แม่สายเองก็ยัง เอาโคลนออกไม่หมดเลยตอนนี้นะ นะ จะเจอข่าว ดิไอคอนเข้า กลบข่าวอื่นหมดนะ อันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์นะ ธรรมชาติของนักข่าว ข่าวไหนเป็นกระแส แรงก็จะ เล่นข่าวนั้นกัน นะข่าวอื่นก็หายไปเงียบไปในเรื่องปกติ นะ หลายคนไปอินกับข่าว มากจนเกินเหตุนะ จนกระทั่ง จิตมันไปสั่งสม ข่าวที่มันเป็นอกุศลอยู่บ่อยๆนะจิตขุ่นมัว นะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะ แล้วปัญหาตอนนี้ก็คือ เราก็ถูกล้างสมองไปเรื่อยๆนะเราสนใจข่าวไหนก็จะ อัลกอริทึมของ หรือ เอ ไอ มันก็ส่งแต่ข่าวนั้นมาให้เสพอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนั้น นะ มันกระแสของอย่างอื่นก็เงียบๆไปการเมืองก็เงียบๆไปอะไรเงี้ยแต่แต่ว่า ช่วงนี้จะมีกระแสอะไรขึ้นมา นะ ที่ยังมีอะไรคาราคาซังอยู่เยอะแต่ไม่ค่อยจะเป็นกระแสเท่าไหร่ นะ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ทั้งโลกนะไม่ใช่เป็นเฉพาะเมืองไทย นะเพราะถ้าเราไปอินกับมันเกินไปเนี่ย นะจิตก็จะเศร้าหมองอยู่อย่างนั้น นะ ถ้าเราศึกษารอบด้านจริงๆก็จะเห็นว่า ตราบใดที่ โลกมันขับเคลื่อนด้วย ตัณหาอยู่ นะตัณหา หรือ ขับเคลื่อนด้วยราคะโทสะโมหะเนี่ย มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย นะ ดังนั้นข่าวสงครามอย่างเงี้ยนะ นะ ทำไมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะเมื่อไหร่มันจะเลิกฆ่ากันสักทีอะไร นะ มันนี่มันจบนี่คือเรื่องของโลกนะ เรื่องของผลประโยชน์นะ แต่โลกก็แปลว่าต้องมีผลประโยชน์เข้ามาร่วมด้วยนะ นะคนทะเลาะกันก็เพราะผลประโยชน์นะ นะพระทะเลาะกันก็เรื่องของทิฏฐิเนี่ยยิ่งตอนนี้เรายิ่งเห็นเยอะนะพอมีกระแสข่าวของพระออกมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ทิฏฐิความคิดความเห็นที่มันแตกต่าง นะ อันนี้เป็น สำนวนพระไตรปิฎกอยู่แล้วนะ นะถ้าในพระไตรปิฎกท่านก็จะบอกว่านักบวชทะเลาะกันด้วยเรื่องทิฏฐิ นะถ้าเป็นฆราวาสก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องของตัณหาตัณหาคืออะไรก็คือเรื่องผลประโยชน์แค่นั้นเอง นะ ความอยากได้ใครดีใครจะได้ผลประโยชน์มากกว่ากันนี่เป็นต้น นะอันนี้เป็นธรรมชาติของโลกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อีก ต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้น ตราบใดที่เรายังขับเคลื่อนด้วยตัณหาอยู่อย่างเงี้ยนะ นะอย่างเรื่องของ ดีไอคอนเนี่ยก็จะเห็นว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะมี ดีไอคอนสอง สาม สี่ ห้าตามมาเรื่อยๆนะ คนสักพักคนก็จะลืมแล้วก็จะมี อะไรใหม่ๆขึ้นมานะ อันนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ตอนนี้ก็เห็นมีกระแสข่าว นักบุญทั้งหลายนะที่เริ่มออกมาอีกแล้วนะพอมีช่วงของ กฐินขึ้นมาเงี้ย นะก็เอาไว้หลอกคนแก่ ถ้าบริจาคเท่านี้จะได้คืนมาเท่านี้อะไรนะ แล้วก็จะมีโผล่มาเรื่อยๆแล้วก็จะมีอย่างเงี้ยทุกปีก็เป็นเรื่องที่แปลกว่า ทำไมคนเราไม่ฉลาดมากขึ้นกว่าเดิมนะเราก็ยังถูกความโลภ ชักจูงให้ไปทำอะไรให้มันผิดพลาด ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอยู่อย่างนั้นแหละ นะ ก็ให้ไปสังเกตดูใจตัวเองเงี้ยบ่อยๆแล้วมันก็จะทำให้เราได้เข้าใจอะไรขึ้นมาอีกเยอะนะ โลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ แม้กระทั่งในจิตของเราเองเนี่ยไอ้ความโลภมันก็ขับเคลื่อนอยู่ทุกวันแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เรื่องอาหารการกินอะไรทั้งหลายเนี่ยสังเกตเอาแค่ตักอาหารเนี่ย โดยธรรมชาติของสังคมพระเราก็ องค์ไหนพรรษามากกว่าก็ตักก่อน นะ องค์ไหนพรรษาน้อยกว่าก็เล็งเนี่ย จะถึงกูหรือเปล่าว่านะ องค์อื่นจะเอาไปก่อนหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยนะสังเกตดูนะ ก็เกิดความทุกข์ใจตามมาแค่นั้นเอง นะ งั้นถ้าเราหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้ คนเรานี่เนาะโลภะโทสะโมหะนี่มันน่ากลัวขนาดไหนนะมันครอบงำใจเรานะ นะ แม้กระทั่งทำบุญก็ยังอยากจะ แย่งกันได้หน้าได้ตาเลยเรื่องเรื่อง นะ ทำไงถึงคนถึงจะรู้จักเยอะๆจะรู้ว่าเรานี่มันนักบุญนะ ชอบทำบุญนะเรานี่บริจาคเยอะกว่าเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะ เรานี่เป็นคนดีนะอะไร สารพัดมันจะเกิดขึ้น นะถ้าเราหมั่นสังเกตดูใจตัวเองอยู่บ่อยๆก็จะเห็นว่าโอ้ ถ้าปล่อยให้ความโลภมันขับเคลื่อนใจเราอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมันจะอยู่ด้วยความทุกข์ โดยที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละ และโดยเฉพาะตัว โลภะ นะ ตัวความโลภเนี่ย นะผลของมันอย่างหนึ่งก็คือ สุขเวทนาที่มันจะเกิดตามมา ได้กินได้ใช้ได้เสพได้บริโภคอย่างที่เราอยากได้ ได้ใช้ของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกมีความสุขนะ มันจึงไม่ค่อยจะเห็นโทษของมันมันไม่เหมือนโทสะหรือปฏิฆะนะ แต่โทสะเกิดเนี่ยจิตมันขุ่นมัว มันโกรธมันหงุดหงิดมันรำคาญอันนี้มันจะเห็นว่าไม่อยากจะให้มันอยู่นานเราอยากจะผลักมันออกไป แต่ถ้าเป็นตัวโลภะผลของมันเป็นทุกข์เป็นสุขเวทนาเนี่ย มันก็ยึดอยู่อย่างนั้นแหละโลภะหรือราคะตัณหาตัวเดียวกันทั้งนั้น นะไปสังเกตดูให้ดี นี่พอมีความสุขก็อยากให้มันอยู่นานๆนะ มันละเอียดละออจนกระทั่งแม้กระทั่งว่านั่งสมาธิแล้วสงบเนี่ยมันก็เกิดราคะขึ้นมานะ ที่เขาเรียกกันว่ารูปราคะอรูปราคะ พอสงบก็อยากจะให้มันสงบนานๆอยากให้มันสงบอย่างนั้นอีก หรือถ้ามันสงบได้ทุกวันก็อยากจะให้มันสงบยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จบไม่สิ้น นะถ้าเราไปหมั่นสังเกตดูใจตัวเองอยู่บ่อยๆก็จะเห็นว่าโอ้ นะทุกครั้งที่ กิเลสเหล่านี้ทำงานเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ย มันก็จะมีความทุกข์ตามมาเพราะอะไร นะเพราะความสงบมันก็อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็หายไปความสุขก็อยู่ได้ไม่นานเกิดขึ้นได้เดี๋ยวมันก็ดับได้ สิ่งที่ตามมาคือความทุกข์ก็จะโผล่ตามมาอีกแล้ว ถ้าเคยสุขมาก มันก็จะมีทุกข์มากตามมาอย่างนี้นะ นะถ้ามันทุกข์มากๆไปเจอทุกข์อีกมันก็ ไม่เท่าไหร่ จะรู้สึกได้ นะอย่างตอนนี้ที่เป็นกระแสนะตามกันจังเลยนะ นะพวกบอสทั้งหลายที่ติดคุกเป็นยังไงกินได้นอนหลับไหมนะแล้วเราก็จะรู้สึกสะใจไปกับพวกนั้น นะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นที่มันติดคุกอะ นะ ขี้ยาติดคุกเนี่ยติดมาสิบรอบแล้วมันจะทุกข์ร้อนอะไรนะ กูกูก็ลำบากจนชินอยู่แล้ว นะเข้าไปใหม่ก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย นะหรือแม้กระทั่งสมมติว่าเอา มาบวชพระอย่างเงี้ยนะ ไปกินหรูอยู่สบายนะ นอนห้องแอร์ นะพอมาอยู่วัดมันไม่มีแอร์ให้นอนก็ชักจะลำบากเดือดร้อนแล้วนะ อยากกินก็กินอยากเที่ยวก็เที่ยวนะพอไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ยชักจะไม่มีความสุขนะ มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นแต่ถ้าเกิด อยู่ที่บ้านก็ลำบากอยู่แล้วนะไม่ได้มีอะไรสบายนักหนาหรอกพอมาอยู่วัดก็จะรู้สึก ปกติหรือบางทีรู้สึกสุขมากกว่าอยู่บ้านได้อีกอย่างนี้นะ สมมติว่าอยู่บ้านมันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องทำให้เดือดเนื้อร้อนใจอยู่บ่อยๆพอมาอยู่วัดเงียบคนเดียวอาจรู้สึก ปลอดโปร่งโล่งเบาไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องตกกังวลกลับรู้สึกเป็นสุขมากกว่า นะทำไปทำมาการที่มันไม่ต้องมีอะไรมากนี่ กลายเป็นเรื่องของความเบาสบายมากกว่ากันเยอะนี่เป็นต้น อันนี้ก็ลองไปสังเกตดูตัวเอง นะบางทีที่อยากได้ใครดีมากเกินไปมีมากเกินไปก็ใช่ว่าจะก่อให้เกิดความสุขกับเรา อยู่แบบไม่มีมั่งอยู่แบบมีน้อยๆมั่ง นะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันสบาย มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี เสื้อเป็นสี่ห้าตู้ นาฬิการาคาหลายล้านอะไรเงี้ย หรือรถหรูอะไรเงี้ย นะมันไม่มีก็อยู่ได้นะ นะ ก็อยู่อย่างเบาสบายไม่ต้องเป็นห่วงกังวล ว่ามันจะยังอยู่มันจะหายไปไหนไหมอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นอีก ใครที่มีมากก็จะทุกข์มากกับสิ่งตัวเองมีนั่นแหละนะมีน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีก็ไม่มีเรื่องให้ต้องทุกข์แค่นั้น นะ ตอนนี้เห็นมีข่าวว่า ในประเทศจีน มีคน รัฐบาลสั่งห้ามให้สร้างคอนเทนต์อวดรวย เพราะอะไรพอสร้างคอนเทนต์อวดรวยเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิด เกิดปัญหาตามมาเนี่ยคนนั้นก็อยากรวยคนนี้ก็อยากรวยแข่งกันทีนี้โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะได้มา ด้วยความสุจริตหรือทุจริตอย่างเงี้ย นะนั้นรัฐบาล ที่เป็น คอมมิวนิสต์ก็ดีอย่างนี้มันสั่งได้บังคับได้ นะมีเครื่องตรวจจับใบหน้า นะประชาชนถูกตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ใครทำดีก็จะมีคะแนนให้อย่างนี้นะ เช่นไปเห็นขยะตกอยู่ช่วยเก็บ หรือมีจิตสาธารณะอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีคะแนนเพิ่มให้ เวลาไป ใช้บริการหน่วยงานราชการทั้งหลาย ก็จะได้รับการบริการแบบประเภท fast track อะไรอย่างเงี้ยอย่างรวดเร็วไม่ต้องรออย่างเงี้ยนะ ส่วนใครที่ไปทำผิดกฎจราจรมั่งทำผิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่าบอกจะถูกตัดคะแนน พวกนี้ก็จะไม่ค่อยจะได้รับการบริการสักเท่าไหร่หรือต้องรอทีหลังเขา บางทีเราก็มองว่าต้องประชาธิปไตยเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่า เผด็จการและคอมมิวนิสต์เนี่ยเขามีระบบระเบียบอะไรของเขาอย่างนี้ก็กลายเป็นว่า บางทีการบริหารคนจำนวนหลายล้านคนเป็นพันล้านคนกลับทำได้ดีกว่าอย่างนี้มัน นั้นจึงไม่มีระบบอะไรที่มันดีที่สุดในโลกนะมันมีแต่ว่ามันเหมาะสมกับที่นั้นหรือเปล่า นะบางทีเราเรียกร้องหาความยุติธรรม ยุติธรรมมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันจะยุติด้วยธรรม นะยุติด้วยความถูกต้องนี่นะ แต่นี้อะไรคือความถูกต้องล่ะก็นี่ไงที่พูดพูดอยู่เนี่ยคือ มันไม่มีอะไรถูกใจเราได้ทุกเรื่อง นะเมืองไทยเราเองมีทั้งดีทั้งไม่ดีเยอะแยะไปหมดใช่ไหม นะ หลายคนก็อยากจะให้ ทุกคนมันเสมอภาคกันมันต้องมี เป็นคนดีเหมือนกันซึ่งมันไม่มีทางเพราะอะไรเพราะมันยุติด้วยธรรมนะคำว่าธรรมนี่หมายถึงอะไรล่ะก็ทั้งกุศลธรรมอกุศลธรรม ก็อยู่ที่ว่าใครมันถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสของกิเลสคือกระแสของกุศลนั้น นะ ก็อยู่ที่ว่าดีกับชั่วไหนมากกว่ากันนะถ้าในสังคมนั้นนะคนที่มัน มี common sense มีจิตสำนึกที่ดี มีมากกว่าคนที่ไม่ดีสังคมมันก็มีความสุข นะแต่คนที่ไม่ดีมันมากกว่าคนดีมันก็ สังคมก็ลำบากหน่อยแค่นั้น นะ แล้วก็จะไปห้ามก็ไม่ได้นะ นะ มันเป็นธรรมดาอย่างนั้นถ้าคนมันลำบากเดือดร้อน นะไม่มีข้าวจะกินอย่างเงี้ยนะ ไม่มีเงินจะใช้อ่ะมันก็จะเริ่มมีคนชั่วมากขึ้นแค่นั้นเองทำไงถึงจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นทำไงตัวเองจะเอา ชีวิตรอดอยู่ได้อย่างเงี้ยนะ นะถ้า มันอยู่เย็นเป็นสุขนะ เหมือนสำนวนในพระไตรปิฎกนะเอาลูก นะ ยืนเล่นบน ท้องตัวเองนะหยอกเย้ากระเซ้าแย่ได้นะ ไม่ได้นอนสะดุ้งผวา นะสังคมมีความสุขเนี่ย ใครมันจะอยากทำใครมันจะอยากเป็นคนชั่วแค่นั้น นะไม่มีอะไรต้องเดือดร้อนมันก็ไม่อยากจะชั่วมันก็แสวงหาอะไรสิ่งที่มันดีขึ้นไปกว่านั้นแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นระบบ นะของการปกครองอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเข้ามาเกี่ยวเนื่องทั้งหมดนะในชีวิตของเราต่อให้เป็นพระก็ไม่พ้นจากการเมืองนะ นะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ เพราะอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ ต้องบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องธรรมดาทั้งนั้น นะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ชั่วเป็นธรรมดาดีเป็นธรรมดา นะ เพราะเวลา เราได้ยินศัพท์แสงที่เป็นภาษาบาลีที่พระเจ้าแสดงเอาไว้อย่างนี้นะ นะกุศลธรรมากุศลธรรมาแปลว่าอะไร นะกุศลก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ธรรมชาติ คือกุศลธรรมชาติคืออกุศล แปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นธรรมชาติของคนเนี่ยเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ตราบใดที่กุศลทำงาน นะมันก็กลายเป็นเรื่องที่ทำอะไรด้วยความฉลาดนะ จะทำอะไรด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังด้วยการพิจารณาแต่ถ้าอกุศลมันขับเคลื่อน มันก็ทำอะไรด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาแค่นั้นเอง นะ ก่อให้เกิดความอยู่ร้อนนอนทุกข์กับสังคมนี้นะนี่ก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราลองไปสังเกตดูนะโลกเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปอินอะไรกับ ข่าวคราวทั้งหลายมากเกินไปนักแม้มันจะทุกข์ นะมันไม่ใช่แค่ทุกข์เพราะตัวเองนะ นะเดี๋ยวที่เราพูดออกไปแสดงออกไปกับสังคมกับคนรอบข้างก็ก่อให้เกิดความทุกข์ให้กับคนอื่น และที่สำคัญคือมันไปสั่งสมสิ่งที่เป็นอกุศลในใจเราอยู่ทุกวันทุกวัน นะด้วยความไม่เข้าใจนะ นะเราสังเกตดูสิไม่ต้องอะไรมากนะแค่ในบ้านเรานะในวัดเราอย่างเงี้ยนะ แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ไอ้สิ่งที่เราบอกว่า มันขัดหูขัดตาเรามันอาจจะพอดีสำหรับเขา นะ ทุกคนมีทั้งดีทั้งไม่ดี นะ คนก็มีอะไรที่ไม่ดีอยู่ขัดหูขัดตาคนอื่นแต่ว่าเขาก็มีดีอะไรของเขาอยู่อย่างนี้นะ นะเราไปสังเกตดูสินะเพราะถ้าเราสังเกตดูอยู่บ่อยๆเห็นว่าเราเองก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างเพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำดีได้ทำชั่วได้ เหมือนกับคนอื่นไม่มีอะไรแตกต่างเลย นะแต่มันอย่ามัวแต่ไปคอยดูคนอื่นเขาไอ้นั่นดีไอ้นี่ไม่ดี ไอ้นั่นถูกไอ้นี่ผิดอย่ามัวแต่ไปชี้อยู่ เราไม่ได้เกิดมาเป็นไม้บรรทัดเอาไว้วัดคนอื่นเขา นะ วัดตัวเอง เราดีกว่าเดิมไหมแค่นั้นแหละ นะเมื่อวานนี้กับวันนี้ต่างกันไหมวันนี้มันดีกว่าเมื่อวานนี้ไหมพรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะ นะถ้าเราวัดตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะสภาพจิตอะไรที่มันแย่ๆความเห็นแก่ตัวความคิดอะไรที่มันแย่ๆ เราตัดมันออกบ้างได้หรือเปล่า ความหมกมุ่นวิตกกังวลอะไรที่มันทำร้ายเราให้เรามีความทุกข์อยู่เนี่ยเรารู้ทันมันมากขึ้นไหม นะถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่า เออเรามีการพัฒนาภายในขึ้นไปเรื่อยๆมันเริ่มจากตัวเราเนี่ย นะถ้าจิตเราดีเดี๋ยวมันก็แผ่ออกไปกับคนรอบข้างนะ นะ คนรอบข้างก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะ นะ จากในบ้านก็จะขยายไปสู่สังคม ไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่ามัวแต่ไปร้อยคนอื่นเขาดีก่อน ทำไมคนนั้นไม่ทำอย่างนั้นทำไมคนนี้ไม่ทำอย่างนี้ แล้วทำไมเราไม่ทำ เราเองก็มีอะไรไม่ดีต้องเยอะแยะก็ทำไมไม่ปรับแก้ที่ตัวเอง บางเรื่องก็อาจจะดีเอาเป็นคนที่ยุติธรรมนะ เห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมมันอดรนทนไม่ได้มันต้องแสดงออกแน่ใจ ว่าเราไม่มีอะไรผิดพลาดเลยในชีวิตเนี่ย นะเราเองก็เคยเห็นแก่ตัวอย่างนั้นแหละบางเราก็เคยทำอะไรที่มันไม่ดีเยอะแยะ ก็แก้ที่ตัวเองก่อนง่ายๆแค่นั้นเอง ปรับแก้ที่ตัวเอง บางครั้งเราก็ขี้เกียจบางครั้งเราก็ขยันอะไรเงี้ยลองไปดูตัวเองดิ ก็จะค่อยเห็นเองว่าอ๋อ นะทุกคนล้วนแต่มีจุดบกพร่องทั้งนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ นะไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อให้เป็นมหาโจรมันก็ต้องมีส่วนอะไรที่ดีอยู่บ้าง ต่อให้เป็นศาสดาก็ต้องมีอะไรที่ ชั่วอยู่บ้างหรืออย่างน้อยเคยทำชั่วมาก่อนอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูอยู่เงี้ยนะก็จะทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น นะในฐานะที่เราเองก็เป็นมนุษย์เราก็ไม่แตกต่างอะไรจากคนอื่นเขาหรอก พอๆกันนั่นแหละนะนะ นะ โดยตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยยังไงมันก็ เราก็ชั่วพอๆคนอื่นนั่นแหละนะก็ยังถูกโลภะโทสะโมหะครอบงำ เหมือนกับคนอื่นเขาเป็นนั่นแหละนะเพียงแต่ว่ามันจะเอากุศลหรืออกุศลมาแสดงออก มากกว่ากันน้อยกว่ากันแค่นั้นเองอันนี้ก็ลองไปตรวจสอบดูตัวเองมันจะทำให้เราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครเขา นะ อยู่กับโลกนี้ได้อย่างเข้าใจโลก นะไม่ใช่อยู่อย่างขัดแย้งกับโลกขัดแย้งกับคนโน้นคนนี้ไปทั่วหมดนี่นะอันนี้ก็จะอยู่ยาก อยู่แล้วก็ทุกข์นะ อ่ะเดี๋ยวเราทำวัดกัน